อ้าวมานี่สากรนอนได้บรยายคำก่อนโตเติมตามเรื่องละผู้เลี้ยงหัวก่อล้อฟังบ้านใหม่เลี้ยงหัวก่อล้อฟังบ้านใหม่ซัดใจพี่น้องฟังบ้านวันเดิม ผู้ลงรวมกองละไม่รวมใส่เขาพนังซ้ำซ้นละทุกไปฟุ้งหลวงใหม่อาสาจันให้ดาวเข้าถึงคืนยานนั่นเด้อผู้นั้นเด้อนั่นเด้อนั่นนั่นมาผู้นั้นนั่นนั่นนาทั้งน้อเมียละไปสีเยิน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 เดินป่าละวางลงจังละว่าลมพัดอยู่ไม่อ่อนเสียงอ่อนอ่อนซ้อนนี่นอนดงปะพนมแมวไม่สาวนั่งไปไกลบ้านนอนส้มใจหุ่มลมพัดมาอยู่เลยนับละวันบ่ไหวออกจากกันกันง่ายถึงที่เขาคืนเป็นเนินเนินสั้นสั้นลันลอยดงคอยคอยเห็นคงคาหนักวันเพียงเหลียบทาซึ่งเพื่อนมาโนมานาที่หล่นลวงเลี้ยวเขียวสู่ของไฟสารพัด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 ดอกไม้ละวันเวนลวงโดกน้ำโนเมียมันวนเวียนลวง เวียนมองว่าเกินทั้งเวิงเดี๋ยวไปทางทั้งพูนบริบุญทางยางมิสทั้งแม่น้ำทั้งแก่อยู่เปียงตลอดผลเลือเลี้ยงน้ำทางเสียงน้ำเป็นหินทั้งลงทับก้อนเมืองกลางเตียงน้ำมันแห้งหินก้อนไหลฝนน้ำตาฟังเสียงตนจากตะวันดังกองทั่วภู ขอบคุณหลายๆค่ะหมอแค่เรารางวัลค่ะ เอาฟ้อนซอยกันสักก้อนค่ะ ฟ้อนแบบสมัยเก่าสักก้อนเนาะ ผู้ลมแยกอยู่อะไรจากหลังผาป่ากะแห้งเขาเห็นยังเพ่งเต็มเต้นไปผู้ไปเห็นแล้วลอยลงล่างเหงื่อบอกว่าลืมโกรธเสือละทางบ้านเกาหลังน้ำนี่เกิดแต่ข้างอมซื้อสิทธังรัตตาเกสาวโนลีวางจนที่กว้างพี่มูดวงมันสอดละอองไปหลายซ้ำยี่ละน้ำที่นาละวานหอมสมหอมมีละพนันสากอมไตห่มโพทองตอนที่ห้าเรียนสาแต่กุโทเน่ายังอยู่เชียงวังเชียงกวางลงไปไกลทัวสาวนางลำที่นอสอสอทัวสอดทัวแล้วบ่สวนเห็นแต่ห้อยมากันโลกแตกจนสลบหินพังเลยทับลูกปาชนะมาอยู่ทั้งผาตามส่งเขาวงแต่ละบาทมีพระธาตุทองเตรียมไว้แต่ปฐมพาไว้ลงเย็นนอนลงมาเอาเงินน้ำลูกสาวกัน ลูกสาวหลาว จะมันเป็นตาหักเนาะค่ะ เป็นตาหักคือแม่มันนี่ล่ะ ป้าไม่ลงเอ็นอ่อนลงมาป้าไม่ลงเอ็นอ่อนลงมาสิทธาวงท่องตากระย่อมเสือความหอมสะโลกอกเท่าโพท้องเรียบพาพรให้ฉันผูกมาค่อยถากำบังน้องหนาละนอนเคียงเสียงลง เท่านั้น